เฮ้ยมีคนอินไว้เข้าอ่ะ ไปด้วย ไปด้วยคนครับไปด้วยคน มีหลายคนแล้วค่อยอุ่นใจ เฮ้ยโหดูของคนอื่นเขาอย่างเท่เลยแล้วดูเขาอย่างของเราดิ ชาวบ้านเลยอ่ะเป็นชาวบ้าน ลูกพี่ผมขอเกาะไปด้วยแล้วกันครับลูกพี่ครับ ลูกพี่ลุยเลย เนี่ยดูท่าผมเห็นไหมโคตรเท่อะลูกพี่ ลูกพี่นำก่อนเลยเดี๋ยวผมตามเฮ้ยโหหายตัวเข้าไปใส่เลยว่ะเฮ้ยลูกพี่อดทนไว้ เฮ้ยโหลูกพี่ยังโหดอะ สบายแล้วโอ้โหลูกพี่เอ้ยลูกพี่มีของด้วยเหรอ เอาว่างานนี้เกาะเขาเกิดเกาะเขาเกิด เกิดเองไม่ได้ก็ต้องเกาะเขาเกิดครับ ลูกพี่ครับขอเกาะไปด้วยครับ โอ้ยโอ้ยลูกพี่ทำไมผมโดนคนเดียวเลยวะเฮ้ย ลูกพี่เอาหน่อยเฮ้ยผมขอตีด้วย เฮ้ยลูกพี่เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยของ เอาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวลูกพี่ขอนั่งด้วยคน ไปครับลูกพี่ลุย เอาว่ะลุยเลยลูกพี่โหไอตัวนี้มันตัวเดียวมันเอาได้หมดเลยนะ มันไม่ต้องพึ่งเราเลยก็ได้นะเนี่ยปั่นปั่นลูกพี่ผมมีปั่นด้วยนะ เป็นไงล่ะเห็นไหม เอาเรื่องอยู่ ไปครับลูกพี่ลุย เอ้ยโหเขามีเกาะด้วยว่ะโหรู้อย่างโหด อย่างโหดเรามาถูกแล้วเอามาปาร์ตี้เขาเนี่ยถูกแล้ว เฮ้ยโหมีหายตัวแล้วลูกพี่ผมมาช่วยแล้วปั่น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 ช่วยกันช่วยกันโอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอ้ยเดี๋ยวมัน up stat ยังไงเรายัง up stat ไม่เป็นเลย เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะ โอเคเฮ้ยขอนเต็มแล้วตรงเนี้ย ไปครับลุย เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างเยอะพี่มาช่วยแล้วปั่นปั่น ช่วยปั่นช่วยกันปั่นนี่ปั่นกระโดดปั่นด้วย ชาวบ้าน <laughs> เกาะเกิดยังไม่มีกับเขาลูกพี่ ผม ยังไม่มีเกาะเขาเลย เนี่ยมาอาศัยติดสอยห้อยตามลูกพี่เนี่ยแหละโหนั่งกันเนี่ยเลยเอ้ยขอนั่งด้วย ไปรถเอาเอ้ย อู้งานอู้งาน เอ้ยอันนี้ easy อันนี้ easy มาช่วยแล้ว ขอแจมด้วยคน อุ้ย โดนเจ็บเหมือนกันนี่หว่าอุ้ยดูตัวมันชื่อแดงเลยอ่ะ อุ้ยนี่ไงโบ้เข้าไป เต็มหัวขมับ เดี๋ยวผมพักแป๊บลูกพี่ พี่แม่งแต่ละคน โอเคสวย รอบนี้ออกไปน่าจะมีของพึบพับอยู่ เฮ้ยลูกพี่มาช่วยแล้วโอ้โหลูกพี่แม่งแทงอย่างหนักหน่วง ไปครับไปครับ เอ้า <laughs> ลูกพี่เขาไปจุ่มเอาของกันใหญ่เลยเฮ้ยผมเอาด้วยขอด้วยคน เฮ้ยผมเต็มแล้วนี่หว่าเดี๋ยวรอลูกพี่เขาก่อน ลูกพี่เขานั่งโบอะไรกันอยู่ไม่รู้ผมนั่งด้วย เฮ้ย โหแล้วมันอย่างลึกเลยเนี่ยมาแบบ นึกว่าจะเป็นแบบแค่ไม่กี่ map โอ้ยกอบบินตัวใหญ่เฮ้ยเนี่ยบอส map แน่เลย บอส map บอส map ต้องเจอปั่น ช่วยกันปั่นหน่อยลูกพี่ เอ้ยหูยเอ้ย เอาโอ้ยอุ้ยคานเลยโอ้ยลูกพี่ช่วยด้วยครับช่วยด้วย พี่ครับโอ้โหคานเลยโอ้โหดูสภาพเอาคาน <laughs> เลยว่ะเฮ้ย รอดแล้วโอ้ยขอบคุณมากครับโอ้โหเฮ้ยกล่องเขียวว่ะ โอ้ยมีแหวนด้วยว่ะ นี่อะไรอ่ะ เขาส่องอะไรกันอ่ะ เขาส่องอะไรกันวะ เอ้าแล้วมันได้อะไรอ่ะเฮ้ยได้อะไรไม่รู้อ่ะ เอาเรื่องอยู่ ไปครับลูกพี่ไปด้วยเอาจบแล้วแน่ๆเลยโอ้โห ถือว่าเอาเรื่อง ไป สบายตัว ได้แก๊งลูกพี่มา พาผ่านว่ะ เราต้องไปพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้เพราะว่าเราจะได้ไม่เป็นตัวถ่วงเขา แต่เราได้ของมาชำอยู่เหมือนกันอัพ stat ยังไม่เป็นเลยอ่ะโอ้อันนี้อะไรวะเนี่ย เอ้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ย ของช่ำของช่ำ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อะไรวะเนี่ย โอ้ยติด โอ้ยเดี๋ยว ถอย เอาของมาใส่ก่อนเมื่อกี้ได้ของมาเพียบเลย นี่เอาเรื่องมา แหวน เหล็กเหรอ เฮ้ยโหอันนี้ มีโล่ด้วยว่ะ อ้าว อ๋อมันมีโล่ กับอันนี้เหรอ เฮ้ยอันนี้ดูทรงดีกว่า แต่อันนี้เลเวล2 12-7 12 ขีดนี่ เฮ้ยอันนี้ดีกว่า มีคนเรียกว่ะ ไปด้วยครับไปด้วย เฮ้ยโอ้โห stat อัพ stat ด้วย นี่เอาโหอะไรวะเนี่ยแม่งกะว่าจะอัพรัวๆซะหน่อยโอ้ มันเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยเกมเนี้ย อ๋อนี่มี skill ด้วย เอ้าเฮ้ยโอ้โห อะไรนะเหลือผมคนเดียวแล้วนะ <laughs> ถึงจะไม่มีคนดูเราก็ยังไลฟ์ต่อไป เอาเฮ้ยเอ้ยนายพามากันแค่2คนเงี้ยเหรอ จะไหวเหรอเพื่อน โอ้โหไอ้นี่มันเฮ้ยนาย มันโหดเกินโหดเกินไป เอ้ยอันนี้มันของสายแทงนี่หว่า โอ้โหแล้วดูดีนายแม่งให้เราแทงแล้วนายยิงฟรีอีสปอร์ตเลย นี่แน่ จะรอดไหมเนี่ยเราสองคนเนี่ย โอ้โหเฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยโหนายแม่งยิงรัวว่ะเฮ้ยนายใช้ได้เลยเนี่ย เอาว่ะเรามีกัน2คนเราก็ยังไปสู้ชีวิต เฮ้ยเดี๋ยวเราแทงให้นายเองเฮ้ยนายใจเย็น เฮ้ยนายมานี่เดี๋ยวเราแทงให้ เราแทงให้แล้ว สวย เอาเฮ้ยกดผิดอะไรวะเนี่ย นี่นะนี่นะ เอาว่ะเฮ้ยเอาโล่ทุบมันติดสตันด้วยว่ะ แต่ก่อนอื่นเราขอนั่งพักก่อนละกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยได้อะไรวะน่ะ เฮ้ย อันนี้ด้วยว่ะมีหนังสือว่ะ อ๋ออ่านหนังสือแล้วมันจะฉลาด อ๋อ EXP เฮ้ยนายเอานายไปไหนแล้ววะ นายมันก็รีบเกิน นายไปไหนแล้ววะน่ะ โอ้ย นายแม่งรีบเกินว่ะเฮ้ยรีบไปไหนเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไอ้เกาะนี่มันก็หนาเหมือนกันนะเนี่ยโอ้มันกัน กันเหรอ นี่แน่ เฮ้ย นายมันนักธนูยังไงของมันวะเนี่ยแม่ง ไล่ยิงแบบนั้นอ่ะเอ้ยไปนั่งก่อนเร็วพักก่อน โอ้โห นายแม่งเฟี้ยวอ่ะเป็นนักธนูแต่วิ่งใส่ขนาดนี้ เอ้ยไอ้นี่มันเอาโอ้โหอุตส่าห์ไปนั่งเดี๋ยวขอนั่งใหม่แป๊บ โอ้ นายแม่งไปอีกแล้ว นายไปอย่างไว อะไรวะเนี่ยนายคืออะไรอะสุ่มเหรอเฮ้ยดีว่ะ ปึ๊บ เลขที่ออก6เฮ้ย6กล่องเขียว กล่องเขียวดีป่ะ แต่มันมีกล่องฟ้าด้วยนะเฮ้ยโหเลเวล3ว่ะ ต้องดีแน่นอน งานนี้ โหนายเฮ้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 ยนายค่อยๆตอดมันก่อนไหมค่อยๆเอามาทีละตัวดีกว่าวะ เราว่าน่าจะดีกว่าเดี๋ยวเราแทงให้นายยิงเลย นายเอ้ย <laughs> นายเดี๋ยวเราขึ้นให้ นายอยู่งั้นแหละนายไม่ต้อง มาแล้ว เฮ้ยอันนี้มันก็ดีเหมือนกันนะมีโล่ หนาเอาเรื่องอยู่ มีเคาะติดสตันได้ด้วยดีว่ะ เนี่ยวันนี้รู้สึกไม่ค่อยอยากจีบใครมากเกิน อะไรเนี่ยก็เลยไม่ห้ามนิวเพราะวันนี้ เครียดนิดหน่อยอย่าไปเครียดเยอะครับ ไม่เครียด โอ๊ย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 อะไรวะเนี่ยทีนะไงโป๊กโป๊ก นายเว้ยนายเว้ยเฮ้ยนายเอาหน่อยดิ โอ้โหไอ้กอบบินนี่แม่งโหดว่ะนาย ไปยิงตัวนี้ก่อนดิไปยิงตัวไหนวะน่ะโอ้โหเอ้ยจัดม่องอยู่แล้วเราเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว กินเลือดก่อนมาช่วยแล้วเพื่อน โอ้มานาหมดนี่หว่าถึงว่าไม่ใช้ไม่ได้ ดกมานาดกเลือดแล้วก็เคกหัวไปหนึ่งที โอ้ย นายแม่งจะม่องอยู่แล้วนะเฮ้ย เดี๋ยวรอหายเครียดก่อนอย่าไปเครียดครับ คนเรา ชีวิตมันไม่มีอะไรมาก เครียดไปก็โอ้โหบอสน่ากลัวเครียดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเอ้ยโอ้บอสไหม โอ๊ยติง โอ้ยมันมีท่าดาบอะไรของมันด้วย เฮ้ยนายจะเข้ามาข้างในทำไมเราแทงให้อยู่นาย โอ้ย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 เราเริ่มเจ็บแล้วเราเริ่มเจ็บแล้วนายเราเริ่มเจ็บแล้ว เราคานแล้วนายนาย นายนายนาย นายช่วยเราก่อนนายเดี๋ยวเราไปช่วยเฮ้ยนาย ไม่ฟังเลยเอาคานกันทั้งคู่เลยแล้วเราจะทำยังไงกันล่ะเนี่ยพวกเรา ดูคานกันทั้งคู่เลยชีวิต เดี๋ยวเราชุบให้ แทนที่นายจะมาชุบเราก่อนนะนายแม่งมาให้เราชุบเราก็โอ้ อะไรวะนี่โอ้แล้วของก็ไม่ได้ด้วยกากบาท โอ้โห ไม่ได้เหรอ โอ้โหอุตส่าห์หาของมาอย่างดี โอ้ยนาย แม่ง ใช่ป่ะ โอ้โหไม่ได้ของโคตรเสียดายเลยของเลเวล3ด้วยเมื่อกี้เนี้ยโอ้โหจบละ <laughs> ย่ำแย่ว่ะโอ้ เฮ้ยเท่ว่ะ